การสำรวจปิโตรเลียม เป็นการสำรวจเพื่อหาว่ามีหินต้นกำเนิด มีหินกักเก็บ และมีชั้นหินที่เป็นแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมอยู่หรือไม่ โดยขั้นตอนการสำรวจมีดังนี้ หนึ่ง การสำรวจทางธรณีวิทยา สอง การสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ การสำรวจทางธรณีวิทยา เริ่มต้นด้วยการศึกษาและรวบรวมข้อมูลเก่าทางธรณีวิทยา ภาพถ่ายทางอากาศหรือภาพถ่ายจากดาวเทียม เก็บข้อมูลภาคพื้นสนามเพื่อนำมาวินิจฉัย นำข้อมูลมาวิเคราะห์ และแปลความหมายข้อมูลเพื่อหาลักษณะของชั้นหิน และประเมินปริมาณสำรองของปิโตรเลียม ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจทางธรณีวิทยา ทำให้ทราบโอกาสที่จะพบปิโตรเลียม และโครงสร้างชนิดของหินที่เอื้ออำนวยในการกักเก็บปิโตรเลียมมากน้อยเพียงใดเท่านั้น ไม่สามารถบอกขอบเขตของแหล่งกักเก็บได้ การสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ โดยอาศัยวิธีการต่างๆทางธรณีฟิสิกส์เข้าช่วย ได้แก่ การวัดค่าความไหวสะเทือน การวัดค่าความเข้มสนามแม่เหล็กโลก การวัดค่าแรงดึงดูดของโลก ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ จะทำให้ได้แผนที่แสดงตำแหน่ง ความหนาและลักษณะโครงสร้างของชั้นหิน สามารถบอกขอบเขตของแอ่งปิโตรเลียมได้ เมื่อสำรวจพบแหล่งปิโตรเลียมแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเจาะสำรวจ เพื่อให้แน่ใจว่ามีปิโตรเลียมสะสมตัวอยู่จริงหรือไม่ ให้นักเรียนศึกษาจากวิดีทัศน์ต่อไปนี้
การเจาะสำรวจเป็นขั้นตอนการสำรวจหาปิโตรเลียมที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งเพื่อให้แน่ชัดว่ามีปิโตรเลียมสะสมตัวอยู่จริงหรือไม่ เครื่องมือที่ใช้ในการเจาะมีลักษณะเป็นสว่านหมุนที่ติดตั้งอยู่บนฐานเจาะ จะมีลักษณะแตกต่างกันไปตามสภาพภูมิประเทศ มีทั้งชนิดที่ติดตั้งอยู่กับที่และชนิดที่เคลื่อนที่ได้ ขณะทำการเจาะจะมีการวัดปริมาณก๊าซ และค่าของก๊าซที่วัดได้เป็นข้อสังเกตอันดับแรกว่าในชั้นหินที่มีรูพรุน เช่นชั้นหินทรายแต่ละชั้นที่เจาะผ่านลงไปนั้น ชั้นไหนบ้างที่จะมีก๊าซธรรมชาติหรือน้ำมันสะสมตัวอยู่